Scoopy-i สตาร์ทไม่ติดไม่มีไฟออกจากหัวเทียน แล้วก็หัวฉีดไม่จ่ายน้ำมัน จากการไล่ทั้งหมดครับ เฉพาะคันนี้เกิดจากตัว pressure coil ครับ คือตัวนี้ แต่เป็นการเสียโดยไม่ธรรมชาตินะ เพราะว่าอันนี้หมามันฉี่ใส่ มันก็เลยผุ ก็เลย รถจับจับจังหวะจุดระเบิดไม่ได้ แล้วก็เลยพอให้จับจังหวะที่จะฉีดน้ำมันไม่ได้ด้วย แต่ ถ้าว่ากันตามตรงถ้าเป็นเคสเบิกศูนย์ศูนย์จะบังคับเบิกตัวมัดไฟ พร้อมยกชุดอย่างนี้ไปเลย แต่เราสามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ได้ มันมีของเทียบอยู่ แต่ต้องมามานั่งบัดกรีนะ ทีนี้ถ้าเกิดรถเพื่อนๆ ตรงนี้ปกติดีเออ pressure coil ปกติดี มัดไฟปกติดี ความเป็นไปได้อย่างอื่นก็จะเป็นอาจจะเป็นสายไฟที่ขึ้นมาจากตัวมัดไฟนะหรือไม่ก็เคสแรงๆสุดที่เคยเจอก็คือตัว อี ซี ยู มันไม่สั่งจ่ายก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ ก็จบคลิปแค่นี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับผม